กาลครั้งหนึ่งเมื่อ200 ปีที่แล้ว มีหญิงสาวสุดสวยในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เธอไม่เคยพบรักกับชายคนไหนเลย วันนี้จะเป็นวันแรกที่ทำให้เธอได้พบกับความรัก ได้มีชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งได้เข้ามาในหมู่บ้าน และเขาทั้งสองก็ได้พบกัน
อุ๊ยใครน่ะ ทำไมดูท่าทางหล่อจังเลยหล่อหล่อ ฉันเดินเข้าไปหาเขาหน่อยดีกว่า เขาจะทักฉันไหมนะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ไปดี เอาไงก็เอากัน ไปเลยดีกว่า ไปหาเขาเลยดีกว่า
หญิงสาวก็ได้เดินเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นอย่างช้าๆ เพื่อที่จะทำความรู้จักกับเขา เป็นการตกหลุมรักครั้งแรกของหญิงสาวคนนี้ ผู้ชายคนนั้นหันมาทักเธอทำให้เธอดีใจมาก แล้วก็ตกหลุมรักผู้ชายคนนั้นทันที สวัสดีสาวน้อย บ้านเธออยู่แถวนี้เหรอ เธอชื่ออะไรจ๊ะสาวน้อย
ฉันชื่อโยกะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ หลังจากที่พูดคุยกันจบ หญิงสาวได้นัดชายหนุ่มคนนี้ไปที่บ้าน และชายหนุ่มก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด
ตอนเย็นไปเล่นที่บ้านโยกะนะ เดี๋ยวโยกะจะรอ
ตอนเย็นเดี๋ยวฉันไปนะ
งั้นเจอกันตอนเย็นนะคะ
โอเคจ้า หญิงสาวก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆชายหนุ่ม แล้วบอกกับชายหนุ่มว่า
ฉันจะรออยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
ชายหนุ่มก็ชอบเธอไม่น้อยเพราะความน่ารักของเธอ และต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน
เอ๊ะเมื่อไหร่จะมานะ ฉันยืนรอนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะมา เขาจะมาไหมนะ นั่นไงเขามาจริงๆด้วย
ตกเย็นผู้ชายคนนั้นก็ได้มาตามที่นัดไว้ ทำให้เธอดีใจมากคิดว่าเขาตกหลุมรักเธอซะแล้ว
วันนี้ฉันจะบอกรักเขานะ ว่าฉันรักเขาแล้วก็ชอบเขามากที่สุดเลย
พอชายหนุ่มมาถึง หญิงสาวก็ทนไม่ไหวรีบบอกความในใจให้กับชายหนุ่มได้รู้ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าชายหนุ่มคนนี้มีคนรักอยู่แล้ว ทั้งสองคนได้คุยกันเป็นเวลานานถามเรื่องราวต่างๆนานาของแต่ละคน จนในที่สุดหญิงสาวก็ได้บอกรักกับชายหนุ่ม
พี่คะ คือหนูชอบพี่นะคะ ชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอ
ชายหนุ่มได้ยินอย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก ออออ และก็ตัดสินใจบอกหญิงสาวว่า พี่มีคนรักอยู่แล้วน่ะ พี่จะรักหนูไม่ได้อีก ทำให้หญิงสาวคนนี้เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก และก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ชายหนุ่มคนนั้นกลับมารักตัวเอง เอาทั้งขนมหวาน แคนดี้ และปีโป้ไปให้ แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ยังไม่รักอยู่ดี เพราะเขาไม่ชอบกินปีโป้ ทำให้หญิงสาวคนนี้เสียใจหนักยิ่งกว่าเดิม ที่พยายามทุกอย่างแล้วเขาก็ยังไม่รัก เธอไม่ยอมกินข้าว และก็เฝ้ารอตรงต้นไม้ที่เธอได้พบกับชายหนุ่มคนนั้นทุกคืน แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่กลับมาเลยแม้แต่เพียงวันเดียว เธอไม่ยอมกินข้าวและเดินวนต้นไม้นั้นอยู่เป็นเวลานานหลายปี จนในที่สุดเธอก็ได้ตายลงไปใต้ต้นไม้แห่งนั้น เธอยังคงเฝ้ารอชายหนุ่มคนนั้นใต้ต้นไม้แห่งนี้ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา ใครที่ไม่รู้ตำนานในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็เข้าไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ก็กลับได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนี้ทุกครั้ง บางคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปเดินมารอบต้นไม้ ทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ต้นไม้แห่งนี้อีกเลย